สวัสดีจากญี่ปุ่นค่ะพี่น้องทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ratee Japan ค่ะ วันนี้ราตีจะชวนทุกคนไปเที่ยววัดที่งดงามที่สุดในจังหวัดสุโขทัยค่ะ วัดนี้มีชื่อว่า วัดพิพัฒน์มงคลนะคะ อยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยค่ะ ห่างจากตัวเมืองสุโขทัยประมาณ หกสิบ กิโล วัดที่งดงามด้วยพุทธศิลป์แบบล้านนา พี่ไก่เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเป็นวัดร้างนะทุกคน แล้วก็วัดเนี้ยมีอายุราวๆเจ็ดร้อยปีเลยทุกคน ซึ่งขุดเจอใต้ดินลงไปประมาณเมตรครึ่งอะทุกคน คิดตอนนี้ใครๆก็รู้จักค่ะเพื่อนๆ
ดูดีเมตรครึ่ง
search อินเทอร์เน็ตนี่ก็ขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านความสวยงามที่สวยงามสุดๆเลยค่ะ
เป็นวัด
ใครมาจังหวัดสุโขทัยที่นี่เป็นไฮไลท์ที่ต้องมาให้ได้นะคะ แนะนำว่าต้องมาให้ได้ค่ะ เพราะว่าสวยสดงดงามมากๆยายอมุโรนะคะมาจากทางใต้ค่ะ
ย
และก็อมุโรก็พามาเที่ยวที่วัดนี้ค่ะ ยายรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะวัดสวยงามมากๆ แต่ว่าอากาศแอบร้อนนิดนึงนะคะ ทุกคนที่มาจังหวัดสุโขทัยแล้วอย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ ราตรีรับรองว่าทุกคนประทับใจสุดๆ แน่นอนจ้า ที่สุดของที่สุดของที่สุดของวัดนี้นะทุกคน ก็คือวิหารหลวงพ่อทองคำ เป็นพระพุทธรูปที่เป็นทองคำแท้ๆ มีอายุตั้ง ห้าร้อย ปีประมาณ ห้าร้อย ปีเลยนะ และทองคำหนักตั้ง เก้า กิโลแน่ทุกคน เมื่อก่อนมีเนื้อที่แค่ ยี่สิบ ไร่นะ แต่ก็ค่อยๆขยายเพิ่มเติมก่อสร้างมาจนตอนนี้ตั้ง สองร้อยสาม ไร่แล้ววะทุกคน ใหญ่มากๆเลยจ้า แล้วเพื่อนคนไหนมากับลูกเล็กเด็กแดง หรือว่ามากับคนเฒ่าคนแก่ที่เดินเหินลำบากนะคะตีก่อนแนะนำให้เช่ารถเที่ยวรอบวัดจ้า
อะ
เพราะว่าจะได้ดูครบทุกที แต่ว่าจะแวะถ่ายรูปให้แล้วแต่ตามจุดที่สำคัญสำคัญเท่านั้นจ้า ก็จะสบายขึ้นเยอะเพราะว่าสุโขทัยอากาศร้อนจริงๆจ้า ค่าบริการรถก็รวมไกด์ด้วยนะ รู้สึกว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยจะสามร้อย หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะห้าร้อย พี่ไกด์เขาบริการดีมากๆนะ
แล้ว
พี่ไกด์เขาก็อธิบายเกี่ยวกับประวัติของวัด ว่าความเป็นมาเป็นยังไงเป็นยังไงทำให้เรารู้เรื่องทั้งหมดเลยจ้า ต้องขออวยนิดนึงจริงๆ เป็นทางไกด์ด้วย เป็นคนขับรถด้วย แล้วก็เป็นช่างภาพให้ด้วยนะทุกคน ถ่ายรูปสวยมากๆเลยจ้าพิพัฒน์มงคลก็ให้ทุกคนมาทำบุญทำทาน
วัด
สักการะพระพุทธรูปเป็นสิริมงคล
ขอพร
ให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะจ๊ะ ทำบุญมีความสุข happy จิตใจเบิกบานเฟื่องฟูแล้วเราก็มาเติมพลังกันจ้า มากินข้าวกันนะจ๊ะร้านที่เรามากินข้าวเนี่ยชื่อว่าฮ่อมโด
ปะ
ฮ่อมโดภาษาเหนือแปลว่า
ช่องกลางระหว่างเขาจ้า
น้องอามุโรน่าจะหิวแล้วจ้าทุกคน ตักเอ็นกินเอ็นชงเองอยู่ญี่ปุ่นไม่เคยทำอย่างนี้เลย สงสัยวันนี้จะหิวสุดๆ หิวจัดๆ อยู่บ้านป้อนยังไงก็ไม่กินเมนูแรกประเดิมไปด้วยน้ำพริกปลาทูเลยจ้า
อา
กับไทยมาทีนึงต้องกินให้คุ้ม แล้วก็ผัดผักรวมมิตรแกงป่าแซ่บๆถูกใจจ้าอร่อยใช่ไหมทุกคน
น่าอ
และที่นี่เขามีคาเฟ่ด้วยนะ มีน้ำอัญชัน มีน้ำชา มีน้ำสารพัดเลย ร้อนๆอย่างนี้กินแล้วชื่นใจจ้าได้รูปมาแค่นี้จริงๆทุกคน ร้อนมากๆเลยจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะมากๆค่ะ
ขอบคุณนะ